สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านของผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอาสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจตรงไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะอ่ามาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับนี่ อาจจะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอดนะวัดธรรมิการามนะพี่นะนี่บ้านหมีครับผมนี่สองห้าหนึ่งหนึ่งครับผมนี่ รูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งครับผมนี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่ง ต่อไปเป็นรายการที่สอง เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับผม นี่รายการที่สองนะพี่นะ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นรายการที่สามเป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นครับผม เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นรายการที่สามครับผม นะครับปีสองห้าหนึ่งสี่นะวัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่ครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะนี่วัดโคนอนครับผม ปีสองห้าสามเจ็ด เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนครับผม นี่ นะครับวัดโคนอนครับผมเนี่ยภาษีเจริญนะพี่นะ ปีสองห้าสามเจ็ดครับผมนี่ นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่ห้า อ่าเหรียญนี้จะเป็นปีหนึ่งห้าครับผมนี่ รายการที่ห้าครับผม สองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มรายการที่หกครับผม หลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมปีสองห้าหนึ่งหกนะพี่นะนี่ เหรียญนี้รายการที่หกครับผม วัดดอนยายหอมปีสองห้าหนึ่งหกนะพี่นะ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นปิดตาวัดโคนอนรายการที่เจ็ดครับผมนี่ ปิดตาปู่เอี่ยมวัดโคนอน เนื้อตะกั่วนี่ รายการที่เจ็ดครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบรายการที่แปด นี่ ตรงนี้รายการที่แปดนะพี่นะนะครับ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่เก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมนี่ รายการที่เก้าครับผม ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นพระผงรูปเหมือนใบโพเจ้าคุณนอครับผมนี่เจ้าคุณนอ รายการที่สิบนะพี่นะ เป็นพระผงรูปเหมือนเจ้าคุณนอครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นพระสันรายการที่สิบเอ็ดครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จอ่า ปกโพฐานสิงห์นะพี่นะนี่รายการที่สิบสองครับผม สมเด็จปกโพฐานสิงห์ครับผม รายการที่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนพายคู่หลวงพ่อเต๋รายการที่สิบสามครับผม นี่ ขุนแผนพายคู่หลวงพ่อเต๋ครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นพระเนื้อผงใบโพธิ์รูปเหมือนอ่า เป็นพระเขาเรียกใบโพหลวงพ่อลีครับผมเนี่ยเป็นสองหน้านะ นี่รายการที่สิบสี่ครับผมองค์นี้ ครับนี่องค์นี้รายการที่สิบสี่ครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนรายการที่สิบห้า นี่ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเขียนนะพี่นะนี่ นี่ รายการที่สิบห้าครับผม ปีสองห้าศูนย์ห้าครับผมนี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบหก อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่หมุน วัดบ้านจานนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรายการที่สิบหกครับผม ปีสองห้าสี่สามครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นพระกีบบัวหลวงปู่บุญรายการที่สิบเจ็ด นี่ ตรงนี้รายการที่สิบเจ็ดครับผม ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่สิบแปดครับผม เหรียญหลวงพ่อทบรายการที่สิบแปดออกวัดจันทร์นิมิตรครับผมนี่ ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าอ่าเป็น พระนางพญาครับผมนี่เป็นพระนางพญานะรายการที่สิบเก้าครับผม นี่องค์นี้รายการที่สิบเก้าครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นขุนแผนเนื้อดินรายการที่ยี่สิบครับผม นี่ครับองค์นี้จะเป็นขุนแผนเนื้อดินรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตารายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ยี่สิบสองครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมปีสองห้าสองสองนะพี่นะนี่ รายการที่ยี่สิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนอ่ารุ่นทูนเก้ารายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวน รุ่นทูนเก้านะพี่นะนี่ รายการที่ยี่สิบสามครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นี่ เป็นผ้าเนื้อดินนะพี่นะผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นขุนแผนหรือเปล่านะเนี่ย เนี่ย เป็นทรงแบบนี้นะหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยรายการที่ยี่สิบห้าครับผม รายการที่ยี่สิบห้าแล้วนะข้างหลังจะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรกรอบกระจกใช่ไหม เนี่ย รายการที่ยี่สิบห้าครับผม สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกเป็นปิดตาหลังแบบครับผมเลย เป็นปิดตาหลังแบบรายการที่ยี่สิบหกนะ นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษรายการที่ยี่สิบแปดครับผม สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระร่วงหลังลังปืนรายการที่ยี่สิบเก้าครับผม ครับนี่ เป็นพระร่วงหลังรางปืนนะ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้าต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่สามสิบจะเป็นพระเนื้อผงอ่าหลวงพ่อเกษมปีสองเจ็ดนะ รายการที่สามสิบ ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกนไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ